สวัสดีครับ หมูยิ้มป่าลั่นครับ วันนี้ลองมา test หมาย test เหยื่อดูครับ นี่นะครับ ในป่ารกร้างเนี้ย ลงไปแล้วครับหลังนึง ร่องรอยเก่าๆนะ ร่องรอยตอนฝนตกนี่แหละ ไม่รู้ยังมีตัววิ่งอยู่ปะ ก็ยังมองไม่ออกว่าหนูเล็กหนูใหญ่แต่ทางใหญ่ๆเนี่ยนะครับ เดี๋ยวให้ดูทางครับ นี่นะครับ นี่นะครับมือผม ลองสักสามหลังครับ เตรียมกลับมาสามหลัง นี่ครับ เดี๋ยวมาติดตามผลงานกันว่าจะมีผลงานไหมลอง test ดู จะไปหลังที่สองนะครับ เรียบร้อยครับ หลังที่สอง เดี๋ยวจะอ้อม อยู่ติดขอบสระนี่นะครับ ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่ารอยมันก็ไม่ใหม่เท่าไหร่ครับ ดักแบบล้อมๆนะครับ เหลืออีกหลังนึงก็จะมั่วๆแล้วนะครับ ประมาณปะมั่วนะครับ อีกหลังนึง <laughs> เดี๋ยวลองหาดูก่อนมีตรงไหนมั่ง มีเหมือนช่องมันเข้าออกนะครับนี่ นะครับ โอเคครับเดี๋ยวหาก่อนครับ หาที่ลงก่อน เรียบร้อยหลังที่สาม แหวกวางนะครับ ไม่มีร่องรอยอะไรเลย ไม่มีที่ลงครับ ลงส่งๆไปเหลือหลังเดียว ไม่ไกลกันนะครับ นี่หลังหนึ่ง แล้วก็เนี่ยอยู่แค่จุดเนี้ยแล้วเลาะอยู่ตรงเนี้ย ประมาณเนี้ย ล้อมไม่เฉยครับ เดินไปดูก็ได้ ครับพยายามแบกหาแล้วไม่มีร่องรอย โอ๊ย ตกบ่อทั้งนั้น โอ้ชันมากเลยครับดู หลังแรกผ่านไปเอ้ยหลังสุดท้ายไปแล้วเนาะ นี่ไง หลังที่สอง แล้วก็นี่หลังที่หนึ่ง ถ้าติดสักหลังก็ถือว่าหมานแล้วครับ โอเคครับติดตามกันเช้าครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้า ถึงที่หมายครับไปลุ้นกัน กับสามหลังจะมีผลงานไหม ยังรก โอ้ย หญ้าเกือบเพียงเอวผมเลย โอ้โห โอ้ย ดูหญ้า หลังแรกนะ ไม่คาดหวังอะไรมากมายเลยนะครับ หมายเก่าๆ ร่องรอยเก่าๆ นั่นไง ผมว่าแล้วไม่คาดหวัง หนึ่ง ย้อนกลับมาเก็บนะครับ รอยเก่าๆ นั่นแน่ ข้าวโพดกระเด็นมานี่ วางกับไว้ตรงไหน เห็นไหมครับผู้ชม นี่ข้าวโพด กลับ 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 เรียบร้อย นี่ครับ <laughs> ได้ความครับ เอ้ย มีตัว มีตัว แสดงว่ามีอีก เฮ้ย ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าจะมีตัวเดียว โอ้โห ติดแต่หัวค่ำปะเนี่ย มดกัดครับ หนูใหญ่เนี่ย แต่ไซส์ลูก ไซส์ 2 เดือน 3 เดือน โอ้โห ตัวนู้นไม่ติด ดูหลังสามกันครับ รอยเก่าๆ โอ้ ไม่น่าเชื่อนะ ผมดักไว้ตรงไหนไม่รู้เนี่ย อ๋อ เห็นแล้ว ตรงนี้ไม่ได้คาดหวัง ไม่ได้คาดหวัง แต่กลับก็ยังหาย ท่านผู้ชม เดี๋ยว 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 นี่นะครับ เชือกขาด โอ้โห ขออนุญาตหาก่อนครับ เจอแล้วครับ อุ้ย เป็นไปได้ยังไง มันต้องมีตัวสิครับผู้ชม มันติดยังไง มันกัดเชือกผมขาดเนี่ย เนาะ โอ้โห สุดยอด หนูดงนี้ โอเคครับ สรุปแล้วสามหลังเข้าสองนะครับ แต่ได้หนึ่งตัว เดี๋ยวต้องมีแก้มือครับ โอเคครับ ไปแก้มือกันใหม่ครับ หมายเนี้ยเดี๋ยวต้องมีแก้มือครับ ฝากรับชมด้วยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนหน่อยครับ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆครับ คลิปนี้สวัสดีครับ